มะม่วง <laughs> โอ้ยแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วค่ะวันนี้ค่ะ กาณจะมาชวนทำเครื่องจิ้มค่ะ ไม่มีหรอกน้ำปลาปงน้ำปลาหวานนะกาณไม่รู้จักกาณไม่เคยกินตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ นี่เลยกะปิโหว่หรือกะปิหวาน โอ้ยวันนี้แซ่บทั้งคลิปแน่นอนค่ะ จะดีกว่าไหม ง่าย จบ ครบ ในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับกาณช่องดีกว่ากินดินนะคะ วิธีการทำก็ง่ายง่ายได้ดั่งใจเสกเลยค่ะ นี่ในส่วนของมะม่วงนะคะ มาเพิ่มความกรอบให้กับมะม่วงกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของกะปิโหว่ที่กาณว่านะคะกะปิหวานนะคะ เครื่องนะคะก็จะมีค่ะพริกสดซอยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หอมแดงซอยค่ะ น้ำตาลค่ะ การใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้เลยนะคะ เขาจะให้ความหวานแล้วก็รสชาตินะคะ ที่หอมมันค่ะ แล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะกะปิโหว่ก็ต้องมีกะปิค่ะกะปิการเอาไปย่างนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ตอนนี้นะคะ หอมอบอวนมากเลยค่ะ นี่เตรียมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวกาณจะมาทำในส่วนของมะม่วงกันก่อนนะคะ เราจะมาทำการปอกมะม่วงกันก่อนค่ะ เลือกลูกใหญ่เลยนะ หัวเหลืองๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ปาดหัวก่อนเลยนะคะ หามีดสองคมหรือมีดอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราปอกถนัดถนัดนะคะ นี่เลยค่ะทำการปอกเลยค่ะ เนื้อเขากำลังเหลืองสวยเลยค่ะ อร่อยค่ะมะม่วงแก้วขมิ้นของการยี่ห้อแก้วขมิ้นนะคะ หรือเป็นมะม่วงเบาเนาะมะม่วงเบามะม่วงสามฤดูลูกเล็กๆอะค่ะเขาก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะเนี่ยค่ะ ปอกให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เราจะกินกี่ลูกมาเลยค่ะ จัดเลยค่ะ เอาค่ะ นี่นะคะมะม่วงของกาณค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปูนใสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กาณก็แค่ว่าเอาปูนแดงกินหมากเนาะ หนึ่งก้อนหัวแม่มือเนี่ยประมาณครึ่งช้อนนะคะแล้วก็ละลายกับน้ำประมาณลิตรครึ่งเนี่ยค่ะ เอาแต่น้ำใสๆเขานะคะ ใส่ลงไป แล้วกาณก็จะแช่ทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ 10 นาทีค่ะเนี่ยค่ะ เพิ่มความกรอบเด้งนะคะ ให้กับมะม่วงของเรากันค่ะ นี่เลยเป็นตัวช่วยดีๆนะคะ ไม่อันตรายค่ะ กินได้เนาะน้ำปูนใส <laughs> ค่ะมาค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของกะปิโหว่กันค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เขาจะไม่แข็งมากนะ นี่การตักออกมานะคะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ เนี่ย2 ช้อน จากนั้นกาณก็จะมาเอาในส่วนของกะปิค่ะกะปิที่ย่างไฟแล้วนะคะกาณอยากกินมาหลายวันละเมนูเนี้ยแต่กาณยังไม่มีโอกาสได้ทำเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะก็คงเคยได้กินเมนูนี้กันมาเนาะ <laughs> การนะพ่อการนะทำให้กินอยู่ที่บ้านอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะเนาะเลยการบอกว่าการนะไม่เคยรู้จักน้ำปลาหวานไงอย่างแรกที่การรู้จักก็คืออันนี้เลยกะปิโหว่พ่อก็จะเรียกกะปิโหว่เดี๋ยวพ่อทำกะปิโหว่ให้กินนะเนี่ย แล้วก็แถวบ้านเนาะมะม่วงเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ใส่ลงไปสักประมาณ 1-2 ช้อนนะคะกะปินะคะของการนะคะเขาไม่ค่อยหวานไม่ค่อยหวานวะไม่ค่อยเค็มมากนะคะ การจะใส่กะปิลงไปสักประมาณ 3 ช้อน นี่ย่างให้แห้งให้เกรียมแบบนี้เลยนะเขาจะเพิ่มความหอมมากเลยค่ะ คนค่ะกะปิกับน้ำตาลนะคะให้ละลายเลยค่ะ กลิ่น เรียกน้ำลายได้ดีมากเลยอะ <laughs> การว่าทำไมกันคนยากกันลืมนี่เลยค่ะน้ำปลาค่ะอย่างที่การบอกนะคะก่อนสิ่งอื่นใดนะจะเติมน้ำปลาให้ชิมกะปิตัวเองก่อนนะคะว่ามีความเค็มมากน้อยขนาดไหนนะคะการจะใส่น้ำปลาลงไปแค่1ช้อนนะเนี่ยเขาก็จะคนง่ายขึ้นนะ อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับน้ำปลาหวานนะเนาะแต่เพียงเราไม่ได้เอาไปเคี่ยว เอามาทำการบี้ขยำ แบบนี้แทนนะคะ เนี่ยค่ะแค่นี้เองง่ายๆ ค่ะการชิมแล้วจะออกเค็มเกินไปนะถ้าเค็มเกินไปใส่น้ำตาลจ้าใส่ลงไปเลยค่ะเมื่อกี้การใส่ไป2ใช่ไหมอันนี้เป็น3นะ รสชาติความอร่อยอยู่ที่เรา หวานๆเค็มๆมะม่วงอมเปรี้ยวนะเข้ากันลงตัวสุดๆเลยค่ะ จะเติมน้ำเปล่านะคะน้ำต้มสุกค่ะสักประมาณนิดหน่อยพอนะคะ ค่ะนี่นะคะลองปรับแต่งนะคะรสชาติค่ะก็คือถ้าเค็มก็ใส่หวานเข้าไปค่ะใส่น้ำตาลนะนี่การใส่น้ำตาลประมาณ3ช้อนแล้วก็กะปิค่ะประมาณ3ช้อนนะคะ3น้ำตาล 3-4 ช้อนได้เลยค่ะใส่ลงไปนะ นี่เราทำถ้วยใหญ่หน่อยเนาะ อย่าให้เขาเป็นน้ำมากนะค่ะให้แค่นๆแบบนี้เลยค่ะพอเวลาเราใส่หอมแดงลงไปแล้วอะค่ะเดี๋ยวหอมแดงอะเขาจะเป็นน้ำอีกนะคะ เดี๋ยวพอเวลาจิ้มอะจะจิ้มไม่ติดถ้าเกิดเหลวเกินไปนะคะก็จะเอาพริกค่ะใส่ลงไปนะคะตามความชอบค่ะนี่เลย แล้วก็หอมแดงค่ะ ก็จะใส่ไปก่อนบางส่วนนะเดี๋ยวกันเอาไว้ตกแต่งหน้าด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคลุกๆเคล้าๆขยำขยำนะคะนี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะในส่วนของกะปิโหว่ของการค่ะหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือกะปิหวานนะคะ เนี่ยเลยบอกเลยค่ะน้ำลายแตกอีกแล้ว <laughs> ค่ะเตรียมไว้นะคะไปค่ะเดี๋ยวการจะมีอีกหนึ่งสูตรนะคะมาแบ่งปันกันค่ะวันนี้นะคะเอาไปเลยค่ะแบบจุกๆเลยค่ะมาค่ะอีกหนึ่งสูตรนะคะกะปิหวานแบบแห้งค่ะเช่นเดิมค่ะเราจะใช้นะคะกะปิที่ย่างไฟแล้ว นี่เลยกะปินะคะ อันนี้การใส่ไปก่อน1ช้อนนะคะ ก็ไม่ยากค่ะกะปิย่างไฟนะหาใบตองห่อใบตองเสร็จแล้วก็ย่างกับเตาแก๊สได้เลยค่ะย่างให้แห้งๆเกรียมๆแบบนี้นะคะ ให้เขาจะได้เพิ่มความหอมนะคะ 2-3 ช้อน 3-4 ช้อนอ่ะการทำถ้วยใหญ่เลยแล้วกัน ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะ1ช้อน 2 ช้อนประมาณ 2 ช้อน น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลไม่ฟอกสีนะคะ หรือจะเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ บี้น้ำตาลกับกะปินะคะ ให้เขาร่วนค่ะ นี่เลย ตอนแรกกะปิเขาจะจับเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะคะ นี่เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ค่อยๆบี้ค่ะ ให้กะปินะคะเขาร่วนเลยค่ะ 3 4 กะปิกันเยอะนะคะ ทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ ใส่กระปุกหากระปุกหาอะไรเงี้ยค่ะ สะดวกต่อการกินครั้งต่อๆไปนะ มะม่วงกะปิโหว่กะปิแห้งแบบนี้ค่ะ กินได้เรื่อยๆเนาะเป็นของว่าง ทำงานอยู่กับบ้าน แก้ง่วงยามบ่าย โอ้จัดเลยจ้า <laughs> ให้รึมกันทั้งบ้านไปเลยค่ะ <laughs> ยังเห็นว่ากะปิเป็นก้อนนะคะ ก็ให้ใส่น้ำตาลทรายนะ การใส่ไป5นี่5ช้อนนะคะ ช้อนที่5คนค่ะ ผสม เอาให้กะปินะคะเขาร่วนเลยค่ะ6ช้อนค่ะ ประมาณ6ช้อนเนาะ หลังจาก คลุกน้ำตาลกับกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มความแซ่บค่ะด้วยพริกป่นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ตามความชอบเลยนะคะ ก็จะใส่ลงไปสักประมาณช้อนครึ่งนะคะ แซ่บนัวอร่อยจริงค่ะ ผงปรุงรสค่ะ จะเป็นรสหมูรสไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบหรือจะเป็นผงชูรสก็ได้ค่ะ พริกป่นนะคะ เพิ่มเติมได้นะ ค่ะนี่นะคะ คลุกจนแบบว่า กะปิอะค่ะเขาร่วนแบบนี้นะ หอมอะ กันชอบมากเลยพอเวลาไปซื้อตามร้านผลไม้นะนี่เลยน้ำจิ้มกะปิ โอ้ยเด็ดดวงทะลวงไส้ <laughs> ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดในส่วนของมะม่วงกันต่อค่ะโอ้ยเครื่องจิ้มพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของมะม่วงค่ะ นี่เลย แช่ลืมไปเลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็เดี๋ยวการจะเอาในส่วนของเนี่ยค่ะมะม่วงนะคะ ไปล้างน้ำนะคะทำความสะอาดค่ะ ค่ะ นี่นะคะมะม่วงค่ะ การก็ล้างทำความสะอาดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็จะได้มะม่วงนะคะ แก้วขมิ้นเหลืองๆกรอบๆแบบนี้ค่ะ แต่เรายังไม่ชื่นใจนะ เรามีความกรอบแล้วเราอยากจะได้ความเย็นชื่นใจนี่เลยค่ะ ให้เพื่อนเตรียม น้ำนะคะโรยน้ำแข็งแบบนี้จ้า เราจะเอามะม่วงนะคะของเราค่ะ เสิร์ฟแบบกรอบเย็นชื่นใจนะคะ ก็เอาลงไปแช่น้ำเย็นอีกรอบหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ การจะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีเนาะ เอาค่ะ นี่นะคะมะม่วงค่ะ แช่เย็นๆชื่นใจนะคะ มาฝานแบบนี้เลย จะหั่นให้ได้เป็นลักษณะแบบช้อนอย่างเงี้ยพอเวลาเราไปจิ้มอ่ะ เราจะได้แบบตักไง ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวกาญหั่นต่อให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ นี่เลยนะคะ เครื่องจิ้ม 2 สูตรแบบง่ายๆนะคะ กาญนำมาแบ่งปันกันค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กาญทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ จิ้มให้ดูนะคะ นี่ค่ะ พอเวลาตักเราตักแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อ้ำเข้าปากเลยจ้า กะปิโหว่นะคะ นี่เขาจะหนืดๆแบบนี้นะ เขาจะไม่เหลวนะคะ นี่เลยจิ้มแบบอร่อยเต็มปากเต็มคำได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะกะปิโหว่นะคะทำกินเองง่ายๆค่ะ ข้นๆแซ่บๆแบบนี้เลยจ้า